you you farm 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 you farm hello hello okay okay let's go let's go lát wow <coughs> you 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 say you say island number one Vietnam number two <coughs> okay okay đây là number one Uh, ping ping oh, no no ang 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 no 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 ping no ping wow <coughs> โซยูยูเซ่ผูชนะนัมเบอวันไทยแลนด์เออเซ่เซ่สเก็ตเซ่สเก็ตอะไรอะอะไรอะโอ้ยโอ้ยไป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 ยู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 โนเอชวอโนเอชวอโนเอชวอเฮ้ยเฮ้ยเอชวอฮ่เฮ้ยเฮ้ย ไปอยู่โอเคเลยดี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 โอเคโอเคเอ้ยชากนัมเบอรวันไทยแลนด์ยูเซยูเซยูเยูยเซยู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 เูเซยยูเูเซยเยูเซเซูเซยยููเซเยูเซเซยููเซ t n d Bushak Busak e Johnny, Busak Blue Sack. i i number one Thailand. Blue Sack i number 1 Thailand. Yes yes yes, thank you, thank you. Ready, ready, ready. Để con chơi. Ê, màyพูดอะไรอ่ะ? You you speak English, speak English. Ai con nó ngố Wow! Yo! Yo! Number. Này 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 này. đi. b l o t s i e p o t e c t p o t e c t h e d shot มววหมวกกันกระสุนมวกกันกระสุนก็ยีก็ยีเฮซโซยูเซ่มวงกันกระสุนมวกันกระสุนโอ้ใช่ใช่ yes yes hell you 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 number นายนายนายเวียดนามไ number 1 n e i l a n d ทำไมขมับเลยวะเฮ้ยไอวอลไอวอลเร็วจะไป เอ้ยเอ้ยคือคือต่างชาติเนี่ยตนามปีนนะใครดูคลิปนู้อยู่ฝากติดตามกนหัวใจไปกลังใจด้วย